ก็ถามสักครั้งว่าคุณรักผมบ้างไหม แม่ตะวันจันนี้รักเธอคนตายจะ ละใจเท่าไรก็รักเธอ รักจะผ่าน อาแต่นานก็จัง ก็ถามสักครั้ง ว่าคุณรักผมบ้างไหม โอ้แม่ตะวันจันนี้รักเธอจนตาย ถึงมาเธอจะมีละใจ เท่าไรผมก็รักเธอ รักเธอมันแน่ เมื่อมาเธอจริง ไม่รักเนี่ยไม่เล่าธรรมชาติทำผมเอามาอย่าเทติด ติดยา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  ตายต่อตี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 ตี รัก ผ่านอายจริงเออนานนานก็จัง ขอถามสักครั้งว่าผมรักคุณมากไหม โง่แม่ตาว่า จะมีรักเธอจนตายซ้ำเธอจะมีหลายใจ เท่าไรผมก็รักเธอ เฮ้ยเอาคนชนะวันนี้จะไปรำวงรับ เพื่อบักฐานประตูจัดได้นายพ่วงช่วยคนทองอาสวัสดีครับท่านผู้มาพี่น้อง ระรางจะผ่าน